เราได้ครบแล้วนะครับ การประกบคู่ในรอบ สามสิบสอง ทีมของ Chang FA Cup นะครับ สิบหก คู่นะครับ มีคัสตอมยูไนเต็ดพบกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ บ้านค่ายยูไนเต็ดพบนครปฐมยูไนเต็ด พรามแบงคอกพบกับสโมสรฟุตบอลกองเรือรบ อยุธยายูไนเต็ดพบกับร้อยเอ็ด สองพันสิบแปด นะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี ครับ เจอเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ เจอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ด อุทัยธานี เอฟ ซี พบพีทีประจวบ เอฟ ซี ศรีสะเกษยูไนเต็ดพบระยอง เอฟ ซี บี จี ปทุมยูไนเต็ดพบกับอุบลคิดซิตี้นะครับอ่าต่อมาเลยครับ สมุยยูไนเต็ดพบขอนแก่นยูไนเต็ด ปัตตานี เอฟ ซี พบนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับ พลังการ เอฟ ซี พบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี พิษณุโลก เอฟ ซี พบกับราชบุรี เอฟ ซี สุโขทัย เอฟ ซี พบหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดพบกับรองแชมป์เก่าพบกับลำพูนวอริเออร์ พิจิตรยูไนเต็ด สองพันยี่สิบห้า พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด และอุตรดิตถ์ เอฟ ซี พบกับ บี เอฟ บี พัทยาซิตี้ จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม และอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติและตัวแทนทุกสโมสรถ่ายภาพร่วมกันนะครับ